ก็เป็นมือขวา
เอา
ยัง
ใช้มือซ้าย
เพื่อนไม่บอก
ใช้มือซ้าย
ซ้าย
ใช้มือซ้าย
เอาได้
ให้กินมือซ้ายนะ
ไม่ศูนย์เนี่ย
สูสี
ฮะ
ไม่สูสี
อ่ะ
เอาเลย
เอาเลยเอายังไงดี
เอาอะไรเลยได้เลย
เอายังไงดี
เออ
อ่านี่ไงเรียบ ไม่มีคล้ายๆเรียบที่ มาไม่มีลูกอะไรเราก็ตีเหมือนตีเรียบเลยอ่ะ
ลูกขวาลูกขวา
ให้ให้ลูกมันกลับมาหรือว่าให้เกิดกลับไป ว่ามันก็จะหนัก
แพ้ก่อนบ้านก่อน
อ่าโอเค หยุด
มามาขยับหน่อยขยับ
สองเท่า
เอา แจกมาแล้ว
อ่าเข้ามารอรับ ช้าๆตีเรื่อยๆเอาแค่ข้าม
สามเท่า
อย่างนี้แบบนี้แหละ
สาม
โทษนะคะ เสียว ใครไม่รู้ เสียวค่ะเสียวน้ำ
เอาสักนิดหน่อย สองลูกเลย
เสียวน้ำหกใส่
เป็นหวัดเอาเว้ย
เย็นเสิร์ฟค่ะ
โอ้โหต่อมือซ้ายเลย แต่เอามือขวา ต่อขนาดนี้เลยสามหก โอ้โหแน่นอย่างเดียวเลย
ธรรมดา
ขอบคุณครับ เป็นหกสี่
เนี่ย
หกสี่หกสี่
เออ ขอตัวจับหรอ เย็นครับเย็น
แล้วเราเกิดล้น
เอาหา
เกิดโชว์เลย
ของเก่าแล้ว
สามห้า
วันนี้เอาจริง
เออ
เอาตำรวจเอาอะไรจริงจังกัน มากินกัน
เรียบร้อย
บอกนะ
เป็น
หกสี่ หกเจ็ดหกเจ็ด
เราไปต่อได้แล้ว
ดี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 
เจ็ดเท่า
เจ็ดสี่
ดีดีขึ้นเยอะ
มันมาเลิกเจ็ดเท่า
โอ้โห
เยี่ยมมาก
เสิร์ฟกิน
กิน อ่า แล้วก็ขวา
เย้ เย้
แล้วก็ปลุกไว้ฝ่ามือขวา
เราไม่ได้แปะ
นี่
เก้าเจ็ด
นักกีฬา
เปิดปิด มา เก้าเจ็ด
เย้
สิบเจ็ด
อ้าว เรียก
สองศูนย์
เก้าหก
เก่งมากเก่งมาก
หลังหลัง
ไอ้โต้
แรงยัง
ยัง
สปิน
กินเหล้ามาทุกขวด
เจ็ดเก้า
หนึ่งศูนย์
ดีดีแรงไปไง
เอาดีโจ้
ฮะ
เกือบไม่ลง
เอ้ยไม่เจอเจอเสร็จแล้ว
พร้อม
ศูนย์สองศูนย์สอง
ตีดีขึ้นแล้วตีดีขึ้นแล้วแบบนี้แหละ เอาแบบนี้ตีแค่สิบเปอร์เซ็นต์พอ
น่ารัก
ศูนย์สี่ศูนย์
ไป จบกระเป๋าเลย
โอ้โหเบา เบาจนได้ ไม่เป็นไร
สี่ศูนย์
หนึ่ง พร้อมครับพร้อมปุ๊บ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 
สี่หนึ่ง
ทอดทอดทอดมันอ่ะทอดทอดมัน
ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
สองหนึ่ง
ยี่สิบนาทีแต่ละตัว
หกหนึ่งหนึ่งหก
เดินมาที่
ไม่แข่งกันมาลูกแล้ว
แข่ง
รีบตีไป
ดูแบบนี้
เฮ้ย ดำดำดำเม็ดยาวนะ
ดำเม็ดยาว
แดงเรียบ
แดงเรียบ
เจ็ดสอง
เยี่ยมมากโย่ เอ้ย สามเท่า
เอ้ย
อืม
แปดสอง
เสิร์ฟ เสิร์ฟกินกิน เยี่ยม
สองแปด
อ่าสามห้าเย้
ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยนะอย่างนี้ เท่เลย
เอา
โอ้โห
อุ้ย
หยุดเลย เจ็ดสาม เอา
อุ้ย
อย่างนี้รออะไรขยับ
ไม่ขยับ รอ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 
นี่เจ็ดสี่
รอลูกรอลูก
ขยับ
ถ้าลงก็ไม่ต้องตี
สี่แปด
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ด
โอ้ เพราะแค่ลูกมันไม่มีน้ำหนักอะไรเลย ห้าแปด ถ้าแบ็คเสิร์ฟมาลูกนี้ไม่เอาวางไปแค่นั้นเอง
แปดเก้าแปดเก้า
แปด
มา
ปักเลย
เก้าห้า
เกม
อย่าอย่าปล่อยเยอะเก้าหกอย่าปล่อย
หนักเลยอ่ะ
เพราะว่ามันลงมาเนี่ย เพราะว่าถ้าโดนลูกตรงจุดนี้มือ ห้าเอา
หนักเลย
หนักเลยเจ็ดเก้า
ที่ผมสามสิบที่ช้าโต๊ะสองครับ
แปดเก้าไปได้ไปได้เข้าเข้าไปได้ หมุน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  ยางใหม่นี่หมุนอย่างนี้แหละแม็กซ่าช้าช้า
ไม่เคยตี
เท่าไหร่ แปดสิบแปด
เฮ้ยมาแล้วเหรอเป็นวิสกี้มาฝากด้วย เดียน วี เอส โอ พี ใช่ใช่
โอ้ย เก้า
เก้ามา
เก่งเก่ง
เฮ้ย
ไอ้ข้าม
ดีเอ๊มามามาโอ้มันคู่แปลกเลยดีกว่าเจอดีที่ไหนเจอเอที่นั่นเลยเว้ย
เย้ แบ็คไปหนักเลยอ่ะ แบ็คไปหนักเลยไง ตีดีขึ้นตีดีขึ้น ครับศูนย์ พร้อมพร้อม เข้าแล้วอย่าดันต่อไปอ่ะ อย่างนี้เลย มันไม่ไม่มีอันนี้หรอกพอเข้าไปอย่างเงี้ย อย่าดันดิ ไปเล ย ตีมาตั้งหลายครั้งลูกแล้วไปอย่างนี้เลยสิจะไปดันอย่าไปดันยก ตีไปเลย ใช้ให้เกิดประโยชน์ใช้
ตอมอเลย
จะได้เป็นนิสัย นั่นแหละดีแล้วไม่เป็นไร นี่แหละ ฝึกเพื่อเป็นนิสัยเนี่ยทำได้ดี สองศูนย์ขอ
เหงื่อมันจะร้อนแต่ตอนเราแข่ง
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สามศูนย์ดีดีดี
พี่สาธิตไปวอร์มเลยครับรอบรอบสองอ่ะ เจอใคร ครับครับครับ
ผมได้เหรอ
เจเจอใครเจ วอร์มก่อน
ไอ้วางอย่าวางอย่ายอม
ศูนย์สี่ขยับอยู่ที่การขยับเองดีขึ้นเอ้า
จานคู่ใคร จานคู่ใคร
ครับ
ฮะ
เสิร์ฟไม่ดี ไม่
ทางมายังยังนะครับ
ไม่ไม่ดูจุดเสิร์ฟไง ไปรีบเสิร์ฟอ่ะรีบโยนรีบเสิร์ฟมันไม่ได้หลักไม่ดีแล้วลูกโยนต้องโยนไม่นิ่ง โยนไม่นิ่งดูดีๆลูกเสิร์ฟต้องละเมียด
พี่สาธิตอยู่ที่สมคิดอ่ะ
นะ
เอาไม่วาง
วอร์มคู่กับ
วาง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 เหรอ
น้องไม่ได้ลงแข่งเราเราน้อง
ห้าหนึ่ง
พี่ช้างมาแล้วตั้งแต่ตื่น
มันเบาอ่ะมันเบา เอ็ดีกว่า
หกหนึ่ง
ชนะได้หนึ่งคะแนน ดูที่จอได้ หรือที่รถพูดเลย
ไม่ได้
โอเคเอาแค่เนี้ย
ไม่ได้ แต่เราจะลอย
สองหก สอง อาจารย์ สองหก สองสองสอง
พี่ไม่ใช่มือเลยตัวขึ้นมือ ขอให้ทำเลย
ดีดีดี เจ็ดสามดีแล้วดีแล้ว
โอ้
โอ้ เย้โอ้โหกล้าเล่นแบบนี้สิ เจ็ดสี่ต้องแบบนี้เออ
เก้าโต๊ะนั่งหลัง เล่นเก่งก็แบบประมาณนี้
สี่แปดดีดีดี
เก้า เก้า
นิ่งนิ่งนิ่ง
นี่เบอร์เก้าเสิร์ฟที่ ช้างเบอร์แปด เบอร์สี่ เออออกมาตั้ง
เอา ห้าแปด แล้วเมียทำไมแล้วเมียทำไม
ดีแล้ว
ยืนไม่ดีโยนไม่ดี เห็นไหมเสิร์ฟเสิร์ฟแล้วถอยหลังอ่ะ พอโยนแล้วถอยหลังเห็นไหมพอโยนแล้วถอยหลังเสิร์ฟมันเพี้ยนเลยแต่ถ้าเราโยนดีๆเนี่ย ยืนหลักนิ่งๆ เก้าห้า ดูหนักหนักหนัก
หนักเลย
เก้าหก
มาไม่มา
เจ็ด
ครับครับขอบคุณครับ
คนเมาไป
ยังทานเลยพี่
ใช่ไหม
อีกยี่สิบนาทีก่อนจะเสร็จพรุ่งนี้
เออ เก้า มา
เก้าศูนย์ศูนย์
เงา
รู้สึกผู้ชายของบ้านนี่แจก
เมื่อกี้แมวแมวมาแมวแมว
เจ็ดสิบ
โอ้ยร้อนเลย แก้มือที่ชี้
สิบแปดเอาตามไปดิว
สี่ศูนย์
มา เย้ เย้
ครับ ช้างครับ ดีเลยทักทายกันหน่อยเอาละเว้ย เดี๋ยวพบสิ่งแล้วเว้ย
อัลลอ
ใช้ท่านลองได้แล้ว ใช้ท่านลองจะถูกทีจังที่ซ้อมทุกวันเลย
อะไรก็ได้ได้นั้นแหละ
ที่เสร็จแน่
กินน้ำก่อน
เขาเล่นส่งให้
แต่ผลไม่ได้
เนี่ย ครับ
ครับ
เสื้อสวยจัง
เรื่องใครก็ไม่รู้
เอ๊ะ โอเคได้เหรอ
แก้วแก้วเหล้า
โอ้โหลูกแรง
ใส่ลูกด้วย ใส่ลูกเลย
ใส่
ลูกเลย
สาย เข้ากลางครับ
ศูนย์ศูนย์นะพี่จ่าดิ
ศูนย์
ศูนย์แน่
อ่า
อะไรนะพี่แรงเนี่ย
ภาพแรงไหมจำเรื่อง
หนึ่งศูนย์
มองไม่เห็นเอ้า สองสอง
ร้องเพลงด้วยกัน
อ่ะ เดี๋ยว
ท่าประจำท่าประจำ ไม่ท่าประจำต้องมี เอออันนี้อันนี้ก็ท่าประจำเสิร์ฟโดนสัน เอาสันเสิร์ฟจำเลย
ไม่มีอะไร ลูกลูกเม็ดสีดำไม่มีอะไรเอาข้าง
อยุธยาไป
อันนี้
ผ่านเจดีย์กลางเมืองไปปั๊บ
เอาข้างเย็นเย็นลูกเม็ดอะสีดำอ่ะ อ่ะสี่
โดนไม่โดนดิ
ห้าสามมาพร้อมพร้อมพร้อม
โดน
โดน
เจ็ด
เบาหน่อยเบาหน่อย
อ่าเจ็ดห้า
สี่ห้าลูกติด
โยนโยน
เอาผ้าขาว
ช้าๆอย่าไปตีเนอร์ อาจารย์เยี่ยมมากดีจัง
ไม่เป็นไรอ่ะ อะไรนะคะลืมนะ
หกแปด อ่ะ
เนี่ย
จะรีบดีโยนตั้งอยู่ดีได้ อ่า เจ็ดเจ็ด
มันเบาแปด
ก็ใช้ยา
ได้
อันนี้ไม่มั่วอันนี้ไม่มั่วอันนี้ไม่มั่ว
ได้แล้ว
เบียร์ไม่มา
โอ้โห
ท็อปอย่างนี้ถูกต้องแล้วท็อปท็อปอย่างนี้
หน้าขาวดี หน้าออกชมพูนิด
เขาแบบ
หน้าเต่งตึงไปทำหน้ามาเหรอ
ไม่อยากแดง
เอามือผมนี่กาหนักดี
ไล่หนึ่ง
เอา เอาเอาแบบทนายอ่ะ
No
เม็ดใช่ไหมกี่เม็ดร้อย
ได้
ลง
ลงมาต้องใส่เลย เอาเอาหนัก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 
ผมคิดทำอย่างนี้อะไร
เอา
ลูกนะ
แรง
โด่งไปโด่งไป
หนักหรือเปล่า
ดีอ่ะ
ของหนูดำของดำยังไม่ยาว
เฮ้ยแจกแต้มเหรอ ของมาแล้ว
โอ้โหดีมากดีแบบนี้แหละที่ต้องการเอาลุย
โอ้ย ทีมนี้รู้มันทำลายแต้มอย่างนี้ อ่าทำลายแต้มเลย เฮ้ยสิบเอ็ดศูนย์นี่แพ้เลยนะ สิบเอ็ดศูนย์นี่แพ้เลย
อ่ะตามใจตามใจ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ศูนย์สี่ ฮะ
ไปเลย
อ่าแล้วทำไมไม่แพ้
ฮัลโหล ครับ
เอ๊ะ นายลูกพี่อยู่ไหน
หมู่บ้านปีชาครับตรงข้ามกับ
ไอ้ลูกเสียลูก
มีว่าลูกกินอะไรอ่ะ
เสียทีแล้ว
โอ้โหพี่ปานพี่ปาน โอ้ย
เฮ้ยโอ้โหเกือบลง
ใช่ครับ บ้านประชาครับ ครับ
เอ๊ะไม่ใช่อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้ยังมันเน็ตน้องหนูตกไปลูก
ครับครับครับ
คิดดีคิดดี
อย่างเดียว ลง
ไซส์
นี่
อ่า